บทที่ 17 คุณนายพานพบ นายแพทย์สมมิ่งส่งพยาบาลชุดเดิมมาตรวจดูอาการป่วยของท่านพระครู นายขุนทองจึงถือโอกาสที่ท่านเจ้าของกุฏิไม่อยู่รายงานเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น เล่าเสียละเอียดยิบเว้นไว้เรื่องเดียวคือเรื่องที่เขาทะเลาะกับสตรีสามีหาย เล่าจบจึงแนะนำให้พาท่านกลับไปยังโรงพยาบาลดังเดิม คืนให้อยู่วัดรับรองหลวงลุงไม่หายแน่พูดทั้งวันทั้งคืนนี่ก็กำลังสอนกรรมฐานอยู่ที่หอประชุมโน่น ก็ท่านยังอาพาธอยู่สอนได้ยังไง ถ้าพี่ไม่เชื่อหนูก็เดินไปดูได้ดูให้เห็นกับตาเลย พูดกับพยาบาลเขาแทนตัวว่าหนูเพราะคุ้นเคยกันแล้ว งั้นเราไปดูกันเถอะแล้วรีบกลับไปรายงานหมอใหญ่ พยาบาลทั้งสองเดินจากกุฏิไปยังหอประชุมเจริญชัย เห็นท่านพระครูกำลังสาธิตการเดินจงกรมให้กับผู้ปฏิบัติที่ยังเดินไม่เป็น ก็พากันโวยวายตายแล้วถึงขนาดสอนเดินจงกรมหรือนี่ เรารีบกลับไปรายงานหมอใหญ่กันเถอะให้ท่านส่งรถพยาบาลมารับเดี๋ยวนี้เลย ลำพังเราสองคนไปพูดหลวงพ่อท่านไม่ยอมฟังแน่ ตกลงกันแล้วจึงพากันกลับไปยังโรงพยาบาลสิงห์บุรี ฟังรายงานจากพยาบาลแล้วนายแพทย์สมมิ่งก็โทรศัพท์ไปหานายแพทย์ประดิษฐ์ทันที เขาเล่าเรื่องให้อาจารย์ฟังตามที่พยาบาลสองคนมารายงาน พรุ่งนี้ส่งมาหาผม ผมจะใส่เฝือกเพิ่มให้อีก5 กิโล คราวนี้ท่านอ้าปากไม่ขึ้นแน่นอน นายแพทย์ใหญ่สั่งหมอใหญ่ ท่านคงไม่ยอมมาหรอกครับท่านห่วงงานยิ่งกว่าชีวิต คุณก็กราบเรียนท่านสิว่าผมจะเอาเฝือกออกให้จะได้ทำงานสะดวกสะดวก เท่ากับผมมุสา แบบนี้ผมไม่บาปหรือครับอาจารย์ หมอโกหกคนไข้ไม่บาปหรอก เพราะเราต้องการให้ท่านหายเอาละ พรุ่งนี้ส่งมาให้ผมเลยนะเท่านี้นะ สมภารวัดป่ามะม่วงดีใจนักเมื่อนายแพทย์สมมิ่งขับรถมาเยี่ยมไข้ท่านถึงวัด นอกจากนี้ยังบอกข่าวดีอีกว่าอาจารย์หมอประดิษฐ์จะเอาเฝือกออกให้ท่าน ท่านเรียกนายสมชายมาสั่งการว่า วันพรุ่งนี้ท่านจะเข้ากรุงเทพแต่เช้าให้เขาเตรียมรถไว้ ท่านไม่เอะใจเลยสักนิดว่าหลงกลนายแพทย์ทั้งสองเข้าแล้ว นายสมชายกับนายขุนทองนำท่านพระครูมาถึงโรงพยาบาลเลิศศิลป์เมื่อเวลา 9:39 น.นายแพทย์ประดิษฐ์รออยู่แล้ว เขาจัดการตามที่ได้ตกลงไว้กับนายแพทย์สมมิ่งผู้เป็นศิษย์ สมภารวัดป่ามะม่วงรู้สึกเพลิดเพลินเมื่อได้สนทนากับแพทย์ผู้เชี่ยวชาญทางโรคกระดูก แต่เมื่อเวลาผ่านไป3 ชั่วโมงท่านจึงรู้สึกว่าเนื้อตัวมันหนักผิดปกติ คุณหมออาตมารู้สึกหนักไปทั้งตัวเลยก็ไหนคุณหมอบอกว่าจะเอาเฝือกออกไงล่ะ นายแพทย์ประดิษฐ์จึงเฉลยว่า ท่านครับ ผมต้องขออโหสิกรรมที่ไม่ได้พูดความจริงกับท่าน ผมเป็นคนแนะนำหมอสมมิ่งให้นำท่านมาที่นี่เพื่อจะใส่เฝือกให้ท่านอีก5 กิโล และนี่ก็กำลังจะเสร็จแล้ว เหลือแต่ใส่ส่วนศีรษะซึ่งเราจะเริ่มตั้งแต่คางขึ้นไป แล้วท่านก็จะพูดไม่ได้อีก ตอนนี้ยังพอพูดได้บ้าง ท่านจะต่อว่าต่อขานผมอย่างไรก็นิมนต์ได้เลยครับ นายแพทย์ใหญ่พูดเสียงเนิบเนิบ ทว่าน้ำเสียงบ่งบอกถึงชัยชนะที่สามารถหลอกพระอรหันต์ได้ ท่านพระครูอยากจะร้องไห้เมื่อรู้ว่าเสียรู้นายแพทย์ใหญ่เข้าแล้ว ท่านจึงกำหนดเห็นหนอ เพื่อจะหาถ้อยคำมาต่อว่า แต่เห็นหนอกลับบอกว่า หมอเขาทำถูกแล้ว ท่านจะต้องอยู่โรงพยาบาลสิงห์บุรีต่ออีกเป็นเดือน รวมแล้วก็51 วัน หลังจากนั้นท่านจะทำงานได้เป็นปกติแต่ถ้าไม่ใช้วิธีนี้ท่านก็จะลำบากในภายหลัง นั่นแหละท่านจึงมั่นใจว่าหมอมิได้ทำผิดจึงไม่คิดจะต่อว่า ท่านจะต่อว่าอย่างไรก็นิมนต์ตามสะดวกนะครับผมให้เวลา5 นาที นายแพทย์ประดิษฐ์ย้ำ ท่านพระครูส่ายศีรษะช้าๆแทนคำตอบ ท่านไม่ต่อว่าก็แสดงว่าท่านอโหสิกรรมให้ผมแล้วใช่ไหมครับ นายแพทย์ใหญ่ถือโอกาสสรุป คราวนี้ท่านพระครูพยักหน้า งั้นผมจะลงมือใส่เฝือกส่วนศีรษะเลยนะครับจากนั้นก็จะให้น้ำเกลือ 1,000 ซีซีเพราะท่านไม่ได้ฉันเพล ใส่เฝือกเสร็จสมภารวัดป่ามะม่วงรู้สึกเหมือนถูกล่ามด้วยโซ่ตรวนที่หนักที่สุด ลำพังลำตัวก็หนักหนาสาหัสพอแล้ว นี่เขายังใส่ที่ศีรษะตรึงคางท่านไว้ไม่ให้ขยับปากพูด จะฉันน้ำก็ต้องใช้หลอดพลาสติกจุ่มให้น้ำเข้าไปขังแล้วเอานิ้วอุดไว้ด้านหนึ่ง ใส่หลอดลงไปในปากซึ่งพออ้านิดเดียวก็เจ็บจนเลือดไหล แล้วยกนิ้วที่อุดไว้ออก น้ำจึงจะไหลเข้าลำคอ แต่ก็ปริมาณน้อยนิดไม่พอแก้กระหาย ครั้นจะฉันให้อิ่มก็เจ็บตอนอ้าปาก เลยต้องเลือกทนหิวแทนทนเจ็บ ท่านนึกไปถึงโยมยายที่บอกว่าท่านกินของที่ให้นำไปถวายพระ บาปกรรมนั้นจะทำให้ท่านตายไปเกิดเป็นเปรตปากเท่ารูเข็ม โยมยายอาตมาปากเท่ารูเข็มตั้งแต่ยังไม่ตายโยมยายใจร้ายแช่งอาตมาได้ ท่านนึกต่อว่าต่อขานโยมยายทั้งที่รู้ดีว่านั่นเป็นกรรมที่ท่านทำไว้ด้วยตัวท่านเองหาใช่โยมยายทำให้ไม่ หนูสงสารหลวงลุงจังเลยค่ะสงสารที่หลวงลุงพูดไม่ได้คงจะทรมานน่าดูเพราะเคยพูดแล้วไม่ได้พูดสงสารสงสารจริงๆเขาทำเสียงอ่อนเสียงหวานหากท่านพระครูรู้ว่าเขาตั้งใจเยาะเย้ยท่านมากกว่า นายแพทย์ประดิษฐ์ต้องให้รถพยาบาลไปส่งท่านพระครูเพราะขามาท่านนั่งมาจึงมารถนายสมชายได้ ทว่าขากลับท่านต้องนอนให้น้ำเกลือ จึงต้องใช้รถโรงพยาบาลไปส่ง สมภารวัดป่ามะม่วงพักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลสิงห์บุรีด้วยความทุกข์ทรมานเป็นที่สุด เพราะพูดก็ไม่ได้ จะฉันข้าวฉันน้ำก็ไม่ถนัด อ้าปากแต่ละครั้งก็เจ็บถึงกับเลือดออกซิบๆแต่ถึงท่านจะพูดไม่ได้ภาระหน้าที่ของท่านก็ไม่ได้หยุดชะงักไปด้วย ทั้งนี้ทั้งนั้นเพราะญาติโยมมาขอให้ช่วยไม่เว้นแต่ละวัน ลูกหายบ้างผัวหายเมียหายบ้าง ท่านไม่มีลูกไม่มีเมียผัวก็ไม่มีแต่พวกเขากลับมายัดเยียดหน้าที่ตามหาคนเหล่านี้ให้ แม้จะพูดไม่ได้ท่านก็อุตส่าห์เขียนหนังสือบอก นอกจากเรื่องคนหายแล้วก็ยังมีปัญหาอื่นๆมาให้ช่วยแก้ โลกกำลังเจริญก้าวหน้า ปัญหาทั้งหลายก็เลยเจริญก้าวหน้าตามไปด้วย พระครูเจริญจึงต้องมานั่งแก้ปัญหาที่มากับความเจริญทั้งหลาย ไม่ได้หยุดไม่ได้พักแม้ในยามอาพาธเจ็บป่วย เหลือเวลาอีก3 วันก็จะครบ51 วัน ท่านพระครูโล่งใจที่จะได้ออกจากโรงพยาบาลเสียที ท่านตั้งสัตย์อธิษฐานว่าจะไม่ขอเข้าโรงพยาบาลอีก หากจะต้องล่วงลับดับขัน ก็จะขอให้ดับอยู่ที่วัดป่ามะม่วง จะสั่งลูกศิษย์ลูกหาไว้ว่า ห้ามนำท่านส่งโรงพยาบาลเป็นอันขาด คุณนายพานพบมากราบเยี่ยมและรายงานว่า นายห้างทองหยดชลาธรสามีของเธอได้เสียชีวิตแล้ว และจะทำพิธีฌาปนกิจในวันพรุ่งนี้ ท่านพระครูจึงให้นายสมชายไปขออนุญาตนายแพทย์สมมิ่ง ให้ท่านไปงานนายห้าง นายสมชายออกไปได้สักประเดี๋ยวหมอใหญ่ก็เดินเข้ามาในห้องพูดเสียงหนักแน่นว่า ผมอนุญาตหลวงพ่อไม่ได้หรอกครับอีก3 วันหลวงพ่อก็จะได้กลับวัดแล้วแต่ถ้าไปงานอาจจะต้องอยู่ต่ออีก3 เดือนหลวงพ่อจะไหวหรือครับ หมอก็อนุญาตแบบที่ไม่ต้องให้อยู่ต่อไม่ได้หรือ ท่านต่อรอง ผมต้องปฏิบัติตามคำสั่งอาจารย์ของผมอย่างเคร่งครัดครับ เขาหมายถึงอาจารย์นายแพทย์ประดิษฐ์ คุณนายพานพบจึงช่วยตัดสินว่า หลวงพ่ออย่าไปเลยค่ะเดี๋ยวเกิดเป็นอะไรขึ้นมาดิฉันคงไม่สบายใจไปตลอดชีวิต ที่ดิฉันมาเรียนก็เพื่อจะขอปรึกษาหลวงพ่อเรื่องที่นายห้างเขาสั่งให้ดิฉันมาเรียนขออนุญาตหลวงพ่อสร้างศาลาสวดพระอภิธรรมให้วัดป่ามะม่วงค่ะ ให้ตั้งชื่อศาลาว่าศาลาทองหยดพานพบชลาธร แต่ดิฉันอยากขออนุญาตตั้งชื่อว่าศาลาพานพบทองหยดชลาธร คือเอาชื่อดิฉันนำหน้าเพื่อเป็นการแก้แค้นที่เขาไปแอบมีเมียน้อยไว้ที่บางระจัน เธอบอกเหตุผล คุณนายยังไม่หายแค้นอีกหรือ เรื่องมันผ่านไปแล้ว ต่อให้ผ่านไปนานแค่ไหนดิฉันก็ไม่มีวันลืมค่ะ คิดขึ้นมาทีไรเป็นเจ็บใจทุกครั้ง แล้วคุณนายมีความสุขหรือที่ทำอย่างนั้นเอาละอาตมาขอบิณฑบาตเถิดนะ ไหนๆนายห้างเขาก็ตายไปแล้ว น่าจะคิดถึงแต่สิ่งดีๆของเขา อะไรที่ไม่ดีอย่าไปเก็บมาคิด เพราะถ้าคิดคุณนายนั่นแหละจะเป็นทุกข์ อย่าได้ไปจองเวรกับนายห้างเลยนะ พระพุทธองค์ตรัสสอนไว้ว่า เวรจะหยุดก็ต้องหยุดจองเวร คำพูดของท่านพระครูทำให้คุณนายพานพบถึงกับน้ำตาไหล ทั้งรักทั้งแค้นแน่นอก สามีตายไปแล้วเธอก็ยังไม่หายแค้น ท่านพระครูเข้าใจความรู้สึกของเธอดี จึงแนะนำด้วยเมตตาว่า วิธีที่จะทำให้คุณนายหายเคืองแค้นก็คือต้องเข้ากรรมฐาน เสร็จจากงานศพในห้างแล้วอาตมาอยากให้คุณนายมาเข้ากรรมฐานสัก7 วัน แล้วคุณนายจะรู้ว่าความสุขที่เกิดจากการให้อภัยนั้นเป็นอย่างไร ถ้าคุณนายเคืองแค้นอยู่ ก็เหมือนใจถูกไฟสุมอยู่ตลอดเวลา แล้วก็จะต้องทุกข์ไปจนกว่าจะตาย ตายแล้วก็จะต้องไปทุกขติซึ่งทุกข์หนักกว่าตอนเป็นเสียอีก แล้วจะทำร้ายตัวเองไปทำไม นี่อาตมาเห็นแก่นายห้างนะถึงได้พูดกับโยมอย่างตรงไปตรงมา ค่ะดิฉันจะเข้ากรรมฐานหลังเสร็จงานแล้วตกลงหลวงพ่ออนุญาตให้ดิฉันตั้งชื่อศาลาว่า ศาลาพานพบทองหยดชลาธรนะคะ เธอวกกลับมาเรื่องศาลาสวดพระอภิธรรม เรื่องนั้นรอให้คุณนายออกจากกรรมฐานเสียก่อนแล้วค่อยว่ากันใหม่ เป็นอันว่าหมอเขาไม่อนุญาตให้อาตมาไปเผาศพนายห้าง งั้นพรุ่งนี้อาตมาจะให้ลูกศิษย์นำผ้าไตรหนึ่งสำรับไปร่วมทำบุญก็แล้วกัน อาตมาขออุทิศส่วนกุศลให้กับนายห้างทองหยดชราธรผู้ซึ่งเคยช่วยงานอาตมา อาตมานึกถึงบุญคุณนายห้างเสมอ พระประธานในโบสถ์นายห้างก็เป็นคนสร้าง แล้วแบบนี้เขาจะไปตกนรกไหมคะ เขาผิดศีลข้อ3คงต้องตกนรกแน่นอน ถึงจะสร้างอะไรต่ออะไรให้ไว้มากมายก็ตาม จะตกหรือไม่ตกก็ขึ้นอยู่กับสภาวะจิตของเขาตอนจะขาดใจ ถ้าขณะนั้นจิตเป็นกุศลก็จะไปสุคติ ถ้าจิตเป็นอกุศลก็จะไปทุคติ แต่ถ้าเข้าไปเกิดในสุคติเช่นไปเกิดเป็นมนุษย์อีกและสร้างแต่คุณงามความดีหมั่นทำบุญทำกุศลกรรมชั่วก็จะยังตามไม่ทัน ต่อเมื่อกรรมดีหมดเมื่อไรกรรมชั่วก็จะมาให้ผล เหมือนรถหมดน้ำมัน ไม่สามารถวิ่งต่อไปได้ อาตมาถึงสอนญาติโยมเสมอว่าให้สร้างความดีหนีความชั่วด้วยการมาเจริญวิปัสสนากรรมฐาน แต่บางคนเขาก็ไม่เชื่อ ก็แล้วแต่กรรมของเขา หลวงพ่อครับ วันนี้เป็นวันแรกที่ผมเอาเฝือกออกให้หลวงพ่อ ผมไม่อยากให้หลวงพ่อพูดนานๆครับ ประเดี๋ยวแผลกำเริบขึ้นอีก นายแพทย์สมมุ่งเตือนเมื่อเห็นว่าคนไข้พูดมานาน ถ้าเช่นนั้นดิฉันขอกราบลาค่ะ หลวงพ่อจะได้พักผ่อน คุณนายพานพบเอ่ยลา แล้วจึงชวนลูกชายกลับ หนุ่มใหญ่นั่งฟังการสนทนา และไม่ค่อยพอใจมารดาที่อาฆาตแค้นเคืองบิดา ครั้นจะพูดอะไรออกไปก็เกรงมารดาจะเสียหน้า จึงสู้นิ่งอยู่ ต่อเมื่อมารดาชวนกลับ เขาจึงกราบท่านพระครู3 ครั้ง แล้วจึงลานายแพทย์สมมิ่ง ออกจากห้องมาแล้วคิดจะต่อว่ามารดา แต่ก็ต้องเปลี่ยนใจ มารดาของเขากำลังเศร้าโศก หากเขาไปเพิ่มความทุกข์ให้อีก ก็จะได้ชื่อว่าเป็นลูกอกตัญญู ทางที่ดีก็คือนิ่งเสีย โบราณสอนไว้ว่า พูดไปสองไพเบี้ย นิ่งเสียตำลึงทอง เมื่อท่านพระครูออกจากโรงพยาบาล ลูกศิษย์ลูกหาก็ได้จัดงานทำบุญสู่ขวัญให้ท่านอย่างมโหฬาร มีการบรรเลงดนตรีไทย 3 วัน 3 คืน ส่วนการแสดงมหรสพนั้น ท่านพระครูไม่อนุญาต ด้วยเหตุผลที่ว่า คนพาลสันดานหยาบจะมามีเรื่องมีราวกันในวัด เพราะเคยมีปรากฏเสมอๆที่คนฆ่ากันตายในงาน แล้วสมภารก็ต้องถูกสอบสวน ส่วนคนที่มาเที่ยวก็เกิดความรู้สึกไม่ปลอดภัยในชีวิต นับตั้งแต่ออกจากโรงพยาบาล พระครูเจริญก็ทุ่มเทเวลาให้กับการสอนกรรมฐาน เพื่อใช้หนี้มนุษย์ ดังที่ได้สัญญาไว้กับพญามัจจุราช สถาบันและโรงเรียนต่างๆ ส่งนิสิตนักศึกษาตลอดจนนักเรียนมาปฏิบัติธรรมที่วัดป่ามะม่วง กุฏกรรมฐานถูกสร้างเพิ่มขึ้นอีกหลายแห่ง หากก็ยังไม่พอกับความต้องการ บางหมู่คณะจึงต้องมากางเต็นท์นอนกันในสนามหน้าวัด พระบัวเหียวกับพระมหาบุญเป็นกำลังสำคัญในการทำให้งานของท่านสำเร็จลุล่วง โดยเฉพาะพระบัวเหียวช่วยด้านการสอน ส่วนพระมหาบุญช่วยบริหารงานในวัด ตั้งแต่การจัดการเรื่องที่พัก ตลอดจนถึงอาหารการกินให้กับผู้มาปฏิบัติธรรม กิจกรรมต่างๆดำเนินไปด้วยดี กระทั่งถึงวันที่พระบัวเหียวต้องชดใช้กรรม ช่วงนั้นมีนักศึกษาจากวิทยาลัยครูมากางเต็นท์อยู่ในสนาม พวกเขาจะมาปฏิบัติกัน3 วัน 3 คืน 2 วันแรกผ่านไปด้วยดี แต่ตกเย็นวันที่3ก็เกิดเหตุการณ์ประหลาดขึ้น นั่นคือพระบัวเหียวไม่ทราบว่าเป็นอะไร ท่านเอาศีรษะพุ่งเข้าชนต้นสัตบรรณเสียงดังอักอัก ส่วนตัวท่านก็ส่งเสียงร้องเหมือนเสียงวัวถูกเชือด บรรดานักศึกษาพากันออกมาดู พระมหาบุญกับพระในวัดพยายามจับท่านไว้ หากก็ไม่สามารถทานกำลังของท่านได้ ไม่รู้ว่าท่านเอาเรี่ยวแรงมาจากไหน วิ่งเข้าชนต้นสัตบรรณแล้วก็ส่งเสียงร้อง นายสมชายกับนายสมชาติวิ่งเข้าไปรัดเอวท่านไว้ ท่านก็ดิ้นหลุดออกมา แล้วก็วิ่งเข้าชนต้นสัตบรรณเหมือนกับวัวขวิดต้นไม้ ปากก็ส่งเสียงร้องเหมือนเสียงวัวถูกเชือด เลือดสีแดงสดไหลออกมาเปื้อนจีวรชุ่มโชก ใบหน้าของท่านก็เต็มไปด้วยเลือดดูน่ากลัว อาจารย์บัวเหียวถูกผีเข้า นักศึกษาคนหนึ่งพูดขึ้น สงสัยจะจริงเพราะเรี่ยวแรงมากเหลือเกิน พวกเราเตรียมตัวกลับกันเถอะ ขืนอยู่ประเดี๋ยวจะถูกผีเข้าอีก ไปตามอาจารย์มาดีกว่า บอกให้สั่งนักศึกษากลับได้แล้ว ข้าชักกลัวจะเป็นอย่างอาจารย์บัวเหียวแล้วล่ะ อีกคนพูดขึ้น ท่าทางก็กลัวจนหน้าซีด หลวงพี่ครับ หลวงพี่รู้ตัวหรือเปล่า นายสมชายตะโกนด้วยเสียงอันดัง ทั้งที่ยืนใกล้ท่านมากกว่าคนอื่นๆ รถเก๋งคันหนึ่งแล่นเข้าประตูวัดมา เจ้าภาพที่นิมนต์ท่านพระครูไปเจริญพระพุทธมนต์ในงานมงคลสมรส เพิ่งจะขับรถมาส่ง นายสมชายรีบวิ่งไปรายงานว่า หลวงพ่อครับ หลวงพี่บัวเหียวไม่รู้เป็นอะไร วิ่งชนต้นสัตบรรณ ชนเอาชนเอาจนเลือดท่วมตัวแล้ว หลวงพ่อไปช่วยท่านหน่อยเถิดครับ ผมกับเจ้าสมชาติช่วยกันจับ ท่านก็สลัดกระเด็นเลย พวกพระช่วยกันจับก็ไม่มีใครสู้แรงท่านได้ ท่านพระครูพูดเสียงเรียบว่า ท่านกำลังใช้กรรม ฉันรู้ตั้งแต่เมื่อคืนนี้แล้ว เจ้ากรรมนายเวรเขาเลือกมาทวงตอนที่ฉันไม่อยู่ นอกจากฉันไม่มีใครช่วยท่านได้ แล้วจึงเดินนำนายสมชายไปยังต้นสัตบรรณข้างโบสถ์ ท่านแผ่เมตตาให้น้องชายในอดีตชาติ แล้วจึงบอกด้วยเสียงที่เปี่ยมด้วยเมตตาว่า บัวเหียว หลวงพ่อมาช่วยแล้ว ตั้งสติให้ดี แล้วกำหนดหยุดหนอ หยุดหนอ ไม่เป็นไรนะบัวเหียวนะ พระบัวเฮียวจึงทำตามที่ท่านสั่ง จากนั้นจึงเดินเข้ามาหาและก้มลงกราบแทบเท้าของอุปัชฌาย์ หลวงพ่อครับมันทรมานเหลือเกินช่วยผมด้วย ภิกษุหนุ่มพูดเสียงละห้อย หลวงพ่อช่วยแล้วไม่เป็นไรนะบัวเฮียวใช้กรรมหมดแล้วต่อไปนี้จะมีแต่ความเจริญรุ่งเรือง เมื่อได้ยินว่าใช้กรรมหมดแล้ว ภิกษุวัย31ก็เกิดปีติ เลือดที่เปื้อนใบหน้าและจีวรหายไปราวปาฏิหาริย์ ท่านพระครูรู้ว่านักศึกษาที่เห็นเหตุการณ์พากันเข้าใจผิดคิดว่าพระบัวเฮียวถูกผีเข้า จึงบอกพวกเขาว่า อาจารย์บัวเฮียวไม่ได้ถูกผีเข้านะหนูอย่าเข้าใจผิดท่านกำลังใช้กรรมอยากรู้ไหมว่าท่านทำกรรมอะไรไว้ อยากรู้ครับอยากรู้ค่ะบรรดาหนูๆตอบพร้อมกัน สมภารวัดป่ามะม่วงจึงบอกพระบัวเฮียวว่าอาจารย์บัวเฮียวช่วยเล่าให้เด็กนักศึกษาฟังหน่อยว่าท่านทำกรรมอะไรไว้ เล่าให้ละเอียดเลยนะครับผม พระบัวเฮียวรับคำด้วยความเต็มใจ ท่านตั้งใจจะเล่าให้นักเรียนนักศึกษาฟังเป็นธรรมทาน ถ้าเช่นนั้นก็เดินเรียงแถวกันไปที่หอประชุมที่นั่นมีไมโครโฟนจะได้ได้ยินกันทั่วถึง เมื่อนักศึกษาพากันเข้าแถวและเดินไปยังหอประชุม ท่านพระครูจึงบอกพระบัวเฮียวว่า หลวงพ่อจะไปนั่งเป็นพยานให้เกิดมีคนไม่เชื่อหลวงพ่อจะได้รับรองว่าที่อาจารย์บัวเฮียวพูดมานั้นเป็นความจริงทุกประการไปกันเถอะ แล้วท่านจึงเดินนำพระบัวเฮียวไปยังหอประชุมเจริญชัย พระบัวเฮียวรู้สึกอบอุ่นอย่างประหลาดเมื่อท่านพระครูใช้คำพูดแทนตัวเองว่าหลวงพ่อแทนที่จะเป็นฉันอย่างแต่ก่อน ท่านมีกำลังใจที่จะเล่าประสบการณ์ของท่านให้นักเรียนนักศึกษาฟังอย่างไม่ปิดบังอำพราง เพื่อที่พวกเขาจะได้เกรงกลัวต่อบาปและละเว้นการทำชั่ว จะได้ไม่ต้องมาชดใช้กรรมเหมือนอย่างท่าน นับว่าท่านโชคดีที่มีอุปัชฌาย์เป็นกัลยาณมิตรเช่นท่านพระครู จึงมีโอกาสแก้กรรมตั้งแต่ยังมีชีวิตอยู่ หากไม่ได้ชดใช้กรรมเสียแต่บัดนี้ จะต้องไปชดใช้ในเมืองนรกอย่างแน่นอน น่าแปลกที่พระบัวเฮียวบรรยายติดต่อกันได้ถึง2 ชั่วโมงโดยไม่รู้สึกอึดอัดขัดเขินเช่นแต่ก่อน ข้างฝ่ายคนฟังก็ตั้งอกตั้งใจฟังเป็นอย่างดี ไม่มีการพูดคุยหรือเล่นกันเหมือนเมื่อ2 วันแรก ครั้นการบรรยายจบลงก็มีเสียงสาธุ ดังลั่นหอประชุม ท่านพระครูก็เปล่งเสียงสาธุเป็นการอนุโมทนากับผู้แสดงธรรมด้วย ดีมากบัวเฮียวพูดได้ดีมากหลวงพ่อขออนุโมทนา เป็นเพราะบารมีหลวงพ่อคุ้มครองผมกระมังครับผมจึงพูดได้ดีกว่าทุกครั้ง หลวงพ่อครับคืนนี้ผมจะเข้าพระสมาบัติ5 ชั่วโมง จะได้ไหมครับ ภิกษุผู้ใช้กรรมไปหมาดๆเรียนถาม ได้เธอสามารถเข้าได้ตามที่พูดข้อนั้นฉันรับรอง ทำไมหลวงพ่อไม่พูดกับผมแบบเมื่อกี้ล่ะครับฟังแล้วอบอุ่นดี แบบเมื่อกี้นะแบบไหนฉันไม่เข้าใจที่เธอพูด ก็แบบที่หลวงพ่อแทนตัวเองว่าหลวงพ่อและเรียกผมว่าบัวเฮียวแทนที่จะเป็นฉันและเธอนะครับ ก็ตอนนั้นฉันสงสารเธอ แต่ตอนนี้ไม่สงสารแล้วท่านพระครูเฉลย แล้วผมจะทำยังไงดีครับหลวงพ่อถึงจะสงสารผมตลอดไป ทำตนให้พ้นวนวังแห่งสงสารสาคร เจ้าอาวาสวัดป่ามะม่วงตอบเป็นปริศนา